สองนาทีขึ้นครับ โอ้นี่เล่นประทัดกันหรือไงครับ
ครับ
รถรถมา
รถมา
เอา
สวัสดีครับ ผม มาจากดินแดนอันลึกลับ ช่อง MARIN Channel เอ้ย
มา
มารินทีวี
มาวันนี้มาทำอะไรครับ
นี่มาจูดบั้งไฟ
สวัสดีน้องพีนะครับ น้องพี คนสกลนะครับบั้งไฟถอดโบกนะครับขนาด
ถอดโบก ขนาดหกหุ่น
ครับความยาว
ไม่รู้ครับความยาว
<laughs> ความยาวไม่รู้เดี๋ยว
ความยาว ห่านครับ
มีอันนี้น้องพีทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองครับทำเอง
อ่า อ่า
ตรงตรงตรงเลยตรงตรง
นะครับ พอ เอา เอานี่
นี่จวดปลาเป็นสักขีพยานนะครับ
แตกครับ
ว่าแล้วไม่ต้องแตก เพราะมันยาก
มาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับถามช่างก่อนถามช่างก่อนเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
แค่ว่อมครับบังเนี่ยผมเพิ่งเฮ็ดเป็นบังแรก
โอ้
หลังจากพักฝีมือจูดบังไฟไป
เป็นยังไงบ้างนี้แตกเพราะเพราะอะไร
เพราะไอ้
น่าจะน่าจะ
น่าจะเป็นกับยัดอันไม่หลายพวดว่างันแน่นเกินไป ก็เลยบ่สามารถขึ้นได้
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
พลาดครับ
ไปเดี๋ยวเรา
รอดูบังนี้ครับ
อ่า
เออของจานตุ้ยครับ
อ่าเป็น
เป็นลูกพี่ผมเนี่ยครับ
อ่า
ได้ลูกน้องไอ้แตกแล้วว่างั้น
อ่า โอเคครับไป สองนาทีขึ้นครับ โอ้นี่เล่นประทัดกันหรือไงครับ เล่นประทัดกันหรือไงครับ นี่
ผมบอกแล้วลูกพี่กับลูกน้องมันต้องคือกัน ผมบอกแล้ว
นี่เล่นประทัดกันหรือเปล่า ถามบัง
อ๋อเอาเลย
เดี๋ยวเรามาดูบังสุดท้ายกัน
ย้อนบอกจวดมากไปแล้วโอ้ไฟมันขึ้นเลย
บังสุดท้ายนะครับ
ขึ้นร้องวังเลยดิ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับมีรถเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมกลัวว่ามันจะแตกเหมือนบั้งที่แล้วนะครับ มาครับ ถึงเวลาแล้วเราต้อง มาออกแล้ว โอ้ โห เอา สรุปแล้วนะครับ แตกหมดเลยนะครับ แตกหมดเลย โอ้โห
เรื่องหนังข้อจะหลอก
แตกหมดเลยนะครับดู อันนี้บ้างนี้ไม่มีเศษ ฟงเศษไฟเลยนะ สรุปตายเรียบนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่ผมอัพ ขอบคุณครับผม